ล้างมือ ล้างมือก่อน เดี๋ยวเล่นหมาเชี่ยไป ไปล้างมือก่อนโทรศัพท์ได้ฝีมือแล้ว มือเงา ไม่ใช่เจียวหัวเหนียว ข้าวเหนียวมันเล่นอ่ะ
ของอยู่นี่
ก็ข้าวเหนียวเอาวางอ่ะ
ขอบคุณนะ
ลำกองก็ ลงไปออกมาระวง ยำวงลอยกับควยไว้ลองกันลงกับควย มันได้อะ ไม่คือฝนแล้ว
ต้องอาบน้ำให้แม่กิน
ไปไก่กับ
ช่วยด้วย
ไม่
เข้าเลย
ขอบคุณนะ ไปที่คลังแสง
ไปกินข้าวเหนียว
คุยเลยเหรอ
รู้เลย
ขอกระสุนหน่อย
มันจะกูปลูกไปก่อนไอ้ชอบไอ้ชอบฝนโต๊ะก็หรออันนี้กูยังทนได้เลย
ขอกระสุนหน่อย ฉันมีสิ่งนี้
ต้องเย็น เป็นไหน โดนโดน แต่โดนยิงตาย
Team Wipeout.
มือทั้งก่อนบ้านเลย
ไม่ตายมั้ยล่ะ
Triple kill.
เจ้าก็ไปเล่นนี้เหมือนหนังมันก็ไม่ตั้งอ่ะ ผลเงินมา ไม่อะ
แม่
ขอของหน่อย
มือโคตรเร็ว มีคนคอย
ไปที่คลังแสง
Quadra kill.
เอาใจเลย อืม
ลูกกิน
อิ่มแล้ว
เอาของก้อนของมัน
อ่ะมันจะหมดแล้วน่ะ
มีอยู่เอาผ้านั่นอ่ะเอาที่แม่ผมกินกันอ่ะ
ขอกระสุนหน่อย
เขาเลอะ
เอามา
จะยิงมุดเลย มุด เอายิง กินมากินมากินมาเลย เอาก่อน
อืม
ล้างมือก่อนลูกมันมันมือไม่จำเกิดอะ
Dominating.
Unstoppable.
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
Hitless mission accepted.
เยี่ยมเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Rampage. Killing spree.